สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับน้องตัวในส่วนรักษาวิชาคณิตศาสตร์นะคะ
คณิตศาสตร์นะคะ แบ๊วมากค่ะ เมื่อวานจับเวลาการคูณไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้มาทำการคูณอีกเหมือนเดิม แต่วันนี้จะ
ค่ะ
ทบทวนหลาย
สุนันโทนะคะ
ๆ หลักการเลย จนไปถึงโจทย์ปัญหา โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
อันนี้เป็นการทบทวนนะคะเพราะเราทำมาแล้ว
ค่ะค่ะ
แต่ว่าการคูณหนูน่าจะเรียนเทอม2ไหมอะ เล่ม1มีการคูณไหมคะคณิตเล่มเนี้ย
น่าจะไม่มีนะคะล่าสุดก็น่าจะเป็นแกนสมมาตรเล่มนั้น
ไม่มีประโยชน์เลย ออกไปไล่หมาเมื่อกี้ ดู กรณีถ้าสมมุติแม่เขียนประโยคสัญลักษณ์การคูณมาให้ตะวันเขียนให้อยู่ในรูปของการบวก ยกตัวอย่างเช่น2คูณ3อันนี้คือเป็นอยู่ในรูปการคูณใช่ไหมคะถ้าให้ตะวันเขียนอยู่ในรูปของการบวกตะวันต้องเขียนออกมาเป็นอะไรคะ
ค่ะใช่ค่ะ 3บวกกัน2ครั้งค่ะ
3บวกกัน2ครั้งใช่ไหมคะ3คูณ4ถ้าเขียนอยู่ในรูปของการบวก
4บวกกัน3ครั้ง
ต่อไป2 คูณ 7
7 บวก 7บวกกัน2ครั้ง
5คูณ3
3บวกกัน5ครั้ง
แล้วก็เขียนผลลัพธ์ด้านนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
แต่ทีนี้ถ้าสมมุติกรณีถ้าแม่เขียน ให้อยู่ในรูปของการบวก ให้ตะวันเขียนในรูปของการคูณ4บวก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 4ให้ตะวันเขียนอยู่ในรูปการคูณก็ต้องเขียนออกมายังไงคะ
ที่เอาจำนวนกลุ่มคูณกับจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่ม
ประโยคนี้จำให้ขึ้นใจนะคะ
ค่ะจำขึ้นใจเลย
จำนวนกลุ่มคูณกับจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่ม อันนี้เป็นหลักทางคณิตศาสตร์ที่จะเขียนประโยคสัญลักษณ์การคูณ โอเคไหมคะให้เราเอาจำนวนกลุ่มคูณกับจำนวนสมาชิกในกลุ่มเสมอ
โอเคค่ะ ค่ะ
จำนวนกลุ่มยังไง มีกี่กลุ่ม 1 2 3 4 5 มีทั้งหมด
1 2 3 4 5
5 กลุ่มคูณกับจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่ม
ค่ะ
จำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มจะต้องเป็นตัวเลขที่เหมือนกัน ใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ เป็นเลข4เหมือนกันหมดเลย เพราะฉะนั้น4บวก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 4ถ้าเราเขียนให้อยู่ในรูปประโยคสัญลักษณ์การคูณก็จะได้ออกมา
เป็น5คูณ4
เพราะว่า5เป็นจำนวนกลุ่มถูกไหมคะ 1 2 3 4 5เป็นจำนวนกลุ่ม
ค่ะ
คูณกับ4 4เป็นจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่ม ถูกไหมคะลูกต่อไป7บวก7บวก7บวก7เขียนให้อยู่ในรูปของการคูณก็จะเป็น
ค่ะ 4คูณ7
4ในที่นี้จำนวนกลุ่มก็คือ1 2 3 4ถูกไหมคะลูก คูณกับ7 7เป็นจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มใช่ไหมคะ10บวก10บวก10
3คูณ10
6บวก6บวก6
3คูณ6
โอเค อันนี้หาผลคูณปกติตอนทำได้แล้ว ทีนี้ อันนี้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ด้านนี้เพียงแต่ว่าตัวเลขจะเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นหาผลลัพธ์ด้วยนะคะ
ค่ะ
ไหนดูซิ แม่เขียนออกมาเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณให้ตะวันใช่ไหมคะยกตัวอย่างเช่น5คูณ50เพราะฉะนั้นให้ตะวันเขียนให้อยู่ในรูปของการบวกก็จะได้ออกมาเป็น
50บวกกัน5ครั้ง
ก็จะเป็น50บวก50บวก50บวก50ให้ครบ5ครั้ง แล้วให้ตะวันเขียนเท่ากับ250ถูกไหมคะกรณีที่
ค่ะ
หาผลลัพธ์ของการคูณที่มีเลข0จะง่ายดึง0ออกมาแล้วก็เอา2ตัวนี้มาคูณกันเหมือนที่เราเรียนมาแล้วนะคะลูกอันนี้ให้ทบทวนหาผลลัพธ์ให้ถูกต้องนะคะ
โอเคค่ะ
หน้านี้ก็เป็นคุณสมบัติของการสลับที่ของการคูณ การคูณจะมีคุณสมบัติของการสลับที่ถูกไหมคะลูก 7คูณ6ได้42ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
7คูณ6ได้42ดังนั้น6คูณ7ก็จะต้องมีค่าเท่ากับ42เหมือนกันใช่ไหมคะอันนี้ง่าย7คูณ6ตะวันก็หาผลลัพธ์เพราะฉะนั้นตรงนี้ตะวันต้องเติมอะไรคะ
ใช่ค่ะ ต้องเติม6ค่ะ
6คูณ7ตรงนี้ผลลัพธ์ก็จะเท่ากัน
ค่ะ
สุดท้ายให้ตะวันสรุป7คูณ6ก็จะมีค่าเท่ากับ6 คูณ 7เพราะฉะนั้นตะวันต้องเติมตัวเลขให้ถูกต้องอย่าสับสนนะคะอันนี้ให้ทำ4ข้อ
6 คูณ 7 ส่วนนี้ก็
ส่วนด้านนี้ให้หาผลลัพธ์ของการคูณ แต่เพิ่มเติมตรงที่กรณีหาผลลัพธ์ของการคูณที่มี0เพิ่มเข้ามาใช่ไหมคะ
ค่ะ
9คูณ5ได้เท่าไหร่คะ
ถ้าคูณ5ได้45ค่ะ
เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ตรงนี้ถ้าสมมุติ9คูณ50ก็จะได้
แล้วคูณ50ก็จะได้450ค่ะ
เราก็แค่เติม0เข้ามาผลลัพธ์ตรงนี้ก็เอามาใส่ได้เลยใช่ไหมคะ4คูณ7ได้เท่ากับ28เพราะฉะนั้น4คูณ70ก็จะได้
280
แบบนี้เลยง่ายแบบนี้เลยนะคะไม่ได้ยากอะไร ส่วนอันนี้ให้หาผลลัพธ์เปรียบเทียบมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับเพราะฉะนั้นเราจะเติมเครื่องหมายได้ก็ต่อเมื่อเราจะต้องหาผลลัพธ์ของด้านซ้ายและด้านขวาแล้วก็มาเปรียบเทียบกันโอเคไหมคะ
ต้องหาคำตอบเพื่อนก่อน ค่ะ
ไม่ใช่แค่การเปรียบเทียบตัวเลขที่เรียนเหมือนบทที่1ตอนนี้ใช่ไหม
ค่ะ
10,000 กับ 15,000 อะไรมากกว่าแบบนั้นมันง่ายไปเพราะฉะนั้นการคูณให้เราหาผลลัพธ์ให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยมาเปรียบเทียบนะคะ
ค่ะ
ส่วนสุดท้าย อันนี้ให้หาค่าของตัวไม่ทราบค่าอันนี้ทำไปพร้อมกันเลยไหม
อ่ะ
เพราะมันเติมได้เร็วเลยแล้วก็อันนี้ให้โจทย์ปัญหา1ข้อสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรลอกมาสิ่งที่โจทย์กำหนด สิ่งที่โจทย์ถามประโยคสัญลักษณ์แล้วก็หาคำตอบโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นเวลาเจอโจทย์ปัญหาสิ่งที่ต้องรู้ก็คือโจทย์กำหนดอะไรมาให้ใช่ไหมคะสิ่งที่โจทย์ถามอะไรล่ะประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้ทำวิธีการบวกการคูณการลบการหารต้องรู้เขียนประโยคสัญลักษณ์ออกมาให้ถูกสุดท้ายหาคำตอบถ้าประโยคสัญลักษณ์ถูกคำตอบก็จะถูกใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าประโยคสัญลักษณ์ผิดตั้งแต่ขั้นตอนแรกแล้วใช่ไหมลูก
โอเคค่ะ อะไรนะ
หาค่าของตัวไม่ทราบค่า
5 40 5 4 9 7 5 3 5 6 4 24 8 7 9 6 5 4 9 1 9 9 2 18 12กับ3 7 7 2 14แล้วก็6แล้วก็4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 ก็9 8 72 5 35โอเค
โอเค อ่ะวันนี้ให้ทบทวนการคูณ เดี๋ยววันพุธแม่ไปขายของพฤหัสจะให้ทบทวนการหารนะคะ ก็จะทำในลักษณะแบบนี้ให้ทบทวน มีโจทย์ปัญหา มีหาค่าของตัวไม่ทราบค่า โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ผลลัพธ์ของการหาร แล้วก็
โอเคค่ะ
สุดท้ายวันนี้เราทำในเรื่องของการหาผลคูณที่มีเลข0ใช่ไหมคะอ่ะการหาผลคูณของจำนวนที่ลงท้ายด้วย0เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมี0กี่ตัวดึง0ออกมาให้หมด
ค่ะ ค่ะ แล้วเอาตัวที่เหลือมา
แล้วก็ตัวที่เหลือมาหาผลคูณปกติ
ค่ะ
เนี่ยแม่มีการบ้านให้1หน้านะคะของ A-Math โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
กี่ข้อคะ16ข้อมันง่ายมากนะลูกแค่เติม0 5 35เติม0 6 3 7 4 2อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตกใจโอ้ยไปหลายข้อเพราะฉะนั้นการแม่เห็นว่าทบทวนการคูณแล้วแม่ก็เลยให้ทำหน้านี้ด้วยอีกหนึ่งหน้าโอเค
ค่ะ ตึ๊ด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 ตึ๊
ทำได้เลยน้องหลับ
ดตึ๊ดตึ๊ด
ก่อนที่น้องจะตื่นเดี๋ยวแม่จะไปทำข้าวให้โอเค
โอเคค่ะ
โอเคคิดว่าน่าจะเสร็จภายใน5นาทีมันง่ายมันง่ายโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ทำได้เลยค่ะแต่เขียนดีๆด้วยนะเขียนไม่ดีหักคะแนนนะคะ
หก
เดี๋ยวนี้เน้นแบบเร็วเขียนแบบตวัดเกิน
บวกสี่บวกสี่ สี่ 32รู้สึกเกินโอเค
หลับสนิทมากน้องชา
3บวกกัน5ครั้งก่อน หนึ่ง สอง สาม
ถ้าหนูเข้าใจทุกอย่างแล้วเดี๋ยวพอหนูไปเรียนในห้องก็สบายแล้ว
ค่ะ
เพียงแต่หาผลลัพธ์ให้ถูกแค่นั้นแหละ
ค่ะ อย่างนี้พี่เอาจำนวนกลุ่มคูณกับจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่ม
อันนี้ก็คือจำนวนกลุ่มใช่ จำไว้เลยนะจำนวนกลุ่มคูณกับจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่ม
2 4 5 4 20ทีนี้มองง่ายเลยจากปกติต้องมานับ4บวก4ด้วยเลย 14 ก็ทำเป็นการคูณง่ายเลย
ใช่ค่ะ ใช่เพราะฉะนั้นการคูณจะสัมพันธ์กับการบวกแต่เราต้องรู้ความสัมพันธ์ที่ถูกต้องด้วยไม่ใช่ทำสลับ
74 ค่ะจำนวนกลุ่ม3คูณกับ10ก็คือจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่ม30จำนวนกลุ่ม
จำนวนกลุ่มคือ
3คูณกับ6คือจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่ม
โอเคอันนี้หาผล
6 2 18เนาะ
ด้านล่างก็ทำมันจับเวลาเมื่อวานเลย
โอเค6 3 6 9 8 7 2 9 8 7 2อันนี้ได้0 7 7 4 9 4 9 8 4 3 2 9 2 27
เห็นไหมแป๊บเดียวก็เสร็จหน้าแล้ว
5 3 4 8 3 8 3 8 8 3 8 3 24 8 7 5 6 8 8 6 4 9 9 8 1 8 1 10คูณ10อ่ะ10คูณ10ได้100 10 10 100 12 12เป็น144
อืม
ติ๊ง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 ยังไม่ได้ละ
จะทำหน้าไหนก่อนหน้านี้กัน
หน้านี้เลยทำให้เสร็จเลยเสร็จเลย
อันนี้อาจจะ อันนี้ก็จะเขียนในรูปของการบวกนะคะ
ค่ะ
5คูณ50ถ้าเขียนอยู่ในรูปของการบวกก็คือ50 บวกกันทั้งหมด 5 ครั้ง
50 บวกกัน 5 ครั้ง 1นับ2อันนี้ตัวที่3
เพราะฉะนั้น เราจะต้องใช้ประโยชน์ของการคูณให้ได้ถูกต้องด้วยนะคะ สมมุติเราเจอโจทย์อย่างเงี้ย ใครจะมาเอา50บวก50ได้100ใช่ไหมบวกอีก150เป็น150เป็น200อย่างงี้ไม่เอานะคะ ในเมื่อเราเรียนการคูณมาแล้วเราจะต้องหาความสัมพันธ์ให้ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรารู้อยู่แล้วว่าการบวกที่จำนวนเท่าๆกันใช่ไหมคะ เราก็เอามาเขียนในรูปประโยคสัญลักษณ์ของการคูณทันทีแล้วก็หาผลลัพธ์ไม่เอาแบบ50บวก50ได้100 100บวก50ได้150 150บวก50ได้200 200เหมือนนี้ไม่เอานะลูก เข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้นเรียนการคูณมาแล้วใช้ให้ถูกต้อง
ค่ะ เอาศูนย์ออกมา5 5 25มันถ้าเกิดถอยหลังนี้มากกว่ามันจะได้แบบระยะที่เท่ากันไม่ใช่เขียนแบบเราไม่รู้ถ้าสมมติเราเขียน2 ก่อนเลข 5 จะบีบหรือว่าใหญ่
แล้วแต่บางคนเขารู้เขาก็เขียนทีเดียวก็ได้ก็ไม่ผิดแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนขอให้มันถูกต้อง
เราเขียน38ครั้งเลย
อย่าให้มันติดกันมากอ่ะ30บวกกันกี่ครั้งคะ
ครั้งที่ 2 ครั้งที่3 8ครั้งเลย ตัวที่4
อย่าห่างมากเดี๋ยวไม่พอนะ
ตัวที่5ตัวที่6
โอเคทำไปนะเดี๋ยวแม่ไปทำข้าวให้นะคะ
ตัวที่ ค่ะ
เสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำแต่ตารางคอร์สการบ้านโรงเรียนก็เสร็จแล้ว
ตัว ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด